สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ปุ๊กย้ายมาเมืองใหม่อีกแล้วนะคะ ใน map ที่ชื่อว่า Livetopia ค่ะ และนี่ก็คือบ้านของพี่ปุ๊กเอง ตอนนี้เดี๋ยวเราอ่ะ ข้างหลังบ้านเนี่ยมีบอลลูนด้วยแหละ เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะขึ้นบอลลูนไป ขึ้นบอลลูนไปดูว่าวิวข้างบนจะเป็นยังไง กระโดดเข้าเลย กดเปิดใช่ปะต้องนั่งตรงนี้ก่อนวะกดเปิด โอเค ในเมืองนี้คนอยู่เพียบเลย ดูบ้านหลังนี้สิ มีบ้านขนมเค้กด้วยล่ะทุกคน ข้างบ้านพี่ปุ๊กโคตรสูงเลย บ้านใครก็ไม่รู้ โอเค ผ่านบ้านหลังนี้มาข้างล่างนี่ตรงนี้มีโรงพยาบาลสัตว์ แล้วบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้สวยไหม สวยมากๆเลยใช่ไหม เพราะว่านี่คือบ้านของพี่โย เดี๋ยวเราจะชวนพี่โยไปเล่นบอลลูนดีกว่า จอดไว้ที่หลังคาบ้านพี่โย พี่โยจะตกใจไหม เดี๋ยวจะจอดไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กขอเล็งก่อน งั้นพี่ปุ๊กลงกระโดดลงไปคุยกับพี่โยก่อนดีกว่า ฮึบ สวัสดีพี่โย
สวัสดีปุ๊ก
พี่ปุ๊กมานั่งบอลลูนมาระวังนะ บอลลูนกำลังลงใส่หัว ดูบนหัวสิ
ฮะอยู่ไหนอยู่ไหนบอลลูนของพี่ปุ๊กเองเลยเหรอ
บน พี่ปุ๊กไปเช่าเขามา พี่โยระวัง
สวยมากเลยอ่ะ
ระวังหัว
อุ๊ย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 พี่โยหลบก่อนนะ
คือว่าพี่ปุ๊กจะมาชวนพี่โยไปเที่ยวนะ
ไปเที่ยวที่ไหนเหรอพี่ปุ๊ก
พี่ปุ๊กก็ยังคิดไม่ออกแต่ว่านั่งบอลลูนไปนี่แหละ พี่โยอยากไปที่ไหนอะ
พี่โยอยากไปเที่ยวสวนสัตว์อ่ะพี่ปุ๊กแถวนี้มีสวนสัตว์ไหมอ่ะ
สวนสัตว์เหรอ โอ้ มีอยู่ที่หนึ่ง เอ่อ มีอยู่ที่หนึ่งนะ งั้นงั้นพี่โยขึ้นบอลลูนมา เดี๋ยวพี่ปุ๊กพาไป
โอ้กำลังลงแล้วเหรอพี่ปุ๊ก
ใช่ เราจะต้องไปต่ออีกที่หนึ่ง เครื่องอยู่ข้างล่างนะ
งั้นเราต้องรอให้บอลลูนนี้ลงไปถึงพื้นก่อนเนาะ
ความจริงไม่ต้องก็ได้นะ พี่ปุ๊กว่าเรากระโดดลงไปเลยก็ได้นะ
ค่ะพี่ปุ๊กมันสูงมากเลยนะโอ้เราจะกระโดดลงเลยเหรอ กระโดดลงเลย
เมื่อกี้ชวนกระโดดลงไม่ลง อะไรของพี่โยนี่
เร็ว ลงมาเร็วๆ
เร็วอะไร ลงมาแล้วเนี่ย
ว้าวตรงนี้มีลานดนตรีด้วยอ่ะพี่ปุ๊ก
นี่ไงพี่ปุ๊กกำลังโซโล่คีย์บอร์ดอยู่
โอ้โห
บอลลูนอยู่บนหัวเราน่ะ เรากระโดดลงมา
ใช่แล้ว ปะเราไปสวนสัตว์กันต่อเลยดีกว่า
ได้ แต่ว่าเดี๋ยว พี่โย พี่ปุ๊กเคยได้ยินว่าพี่โยร้องเพลงเพราะมากเลยนะ ร้องให้ฟังสักเพลงหนึ่งก่อนได้ไหม
ได้เลย
<laughs> บอลบอลลูนบอลลูนมาพอดี มาเดี๋ยวพี่ปุ๊กเล่นให้
I just remember every day of our life.
โอ้โห สุดยอดเลยพี่โย
Lost my memories deep all over here,
โอ้โห สุด ยอด
and that's all your heart. You say goodbye and don't you make me
Just have a little drink, babe.
<laughs>
cry.
Stay up and turn this
<laughs>
Believing there's no more time.
night into something that's
พอแล้ว
พอแล้ว
ปะ
โอเค ไปสวนสัตว์กันต่อเลย มันต้องไปทางเครื่องนี้แหละพี่โย นี่ไง เราจะต้องขึ้นที่ตรงนี้ จรวดอันนี้แหละ พอขึ้นเสร็จแล้วก็เลือกสวนสัตว์นะ
ได้เลย
โอเค พี่ปุ๊กไปรอก่อน เรียบร้อย
ไป
รอพี่โยมา นี่ไงพี่โยมาแล้ว
มาแล้วโอ้โหรวดเร็วทันใจ
และนี่ก็คือสวนสัตว์ที่พี่โยอยากเล่นอยากมาใช่ไหม
ใช่แล้วเพิ่งมาครั้งแรกเลยเนี่ยพี่ปุ๊ก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่ทางเข้าตรงนี้มีหมีแพนด้า
ว้าวหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าโอ้โห
โอ้โห มี
นอนพุงพุ้ยเลย
ลูกหมีเต็มเลยอ่ะ อุ้มได้ด้วยพี่โย
ขอจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยน่ารักมากเลย
เดี๋ยวเอาน้องใส่
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักอ่า
หมีแพนด้าเนี่ยเขาเป็นหมีของส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประเทศจีนนะ
อืม
แล้วก็อาหารที่หมีแพนด้าชอบกินเนี่ยจะเป็นพวกนี่ไงพวกแบบนี้เลย เอ่อต้น
โอ้ต้นไผ่เหรอ
ใช่ต้นไผ่
ว้า
อันนี้แหละ
วนี่ไงกำลังกินอยู่เลยเจ้าตัวเล็กเนี่ย
เออจริงด้วย
<laughs> น่ารักมากเลย
เออ หมีแพนด้าตาดำๆดูเหมือนนอนไม่หลับแต่ความจริงก็คือนอนตลอดนะ
นอนตลอดเวลา
นอนบ่อยด้วย ใช่เค
<laughs>
ปะ เราไปที่สัตว์ตัวต่อไปก่อน ต่อไป
เราจะไปดูอะไรกันต่อ
สัตว์ตัวต่อไปคือม้าลาย
ม้าลาย
พี่โยรู้จักม้าลายไหม
ดูจากสิมันจะเป็นตัวลายๆเหมือนกับทางม้าลายบนถนนน่ะที่ไว้สำหรับให้คนข้ามถนนน่ะพี่ปุ๊กเคยเห็นไหม
เคย เนี่ยลายๆแบบนี้เลย
อาหารหลักอ่ะก็คือมันชอบกินหญ้านี่แหละแล้วก็ให้หญ้ามันกินเลย
นี่ไงกำลังให้อยู่เลย พี่โยม้าลายตัวนั้นเป็นอะไรอ่ะ
โอ้
มันไม่ลุกขึ้นเลยอ่ะ
ตัวไหน
อ๋อ มันลุกขึ้นแล้ว
มันนอนหรือเปล่าพี่ปุ๊ก
ใช่ สงสัยมันจะนอนหลับปะ งั้นเราไปตัวต่อไปกันดีกว่า ข้างหน้านี่คือยีราฟพี่โย
ยีราฟคอยาว
ใช่
ว้าว
ยีราฟ ยีราฟคอยาว เราก็เลยต้องให้ต้นไม้ที่ยาวๆแบบนี้
อืมคอมันยาวมากๆเลยอ่ะ
พี่โยรู้ไหมว่ายีราฟอ่ะ หัวใจยีราฟอ่ะจะใหญ่มาก
เหรอ
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าหัวมันอยู่สูงมาก แล้วหัวใจมันอยู่ที่ตัวมัน มันก็เลยต้องฉีด ฉีดสูบเลือดให้มันขึ้นไปถึงหัวได้ไง
โอ้โห
หัวใจของยีราฟก็เลยจะใหญ่มาก
มันร้องดังมากเลยอ่ะพี่ปุ๊ก
เออ ใช่ ยีราฟเนี่ยเขานอนกันแค่วันละสองนาทีถึงสองชั่วโมงเองนะพี่โย
ฮะจริงเหรอพี่ปุ๊กทำไมมันนอนน้อยขนาดนั้นน่ะ
จริง พี่ปุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกัน นอนแค่สองนาทีถึงสองชั่วโมงเท่านั้นเอง
ได้ความรู้ใหม่เลยอ่ะพี่ปุ๊ก
ใช่
ปาเราไปดูอย่างอื่นกันต่อไหม
โอเค เสร็จเรียบร้อย ตัวต่อไปเป็นเสือดาว
เสือดาวว้าว
เดี๋ยวให้อาหาร ฮึบ อุ๊ย ต้องโยนให้แหละ
ต้องโยนใช่ไหมอ่ะเจ้าเสือดาวเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจัดอยู่ในวงเสือและแมวเห็นไหมพี่ปุ๊กเสือหน้าเหมือนแมวด้วย
ใช่ พี่ปุ๊กชอบแมว แล้วพี่ปุ๊กก็เลยชอบเสือด้วยแหละ
ใช่ มันชอบกินเนื้อ แต่ว่าเป็นสัตว์ที่อันตรายนะ เราเห็นแล้วเราก็ควรจะอยู่ห่างๆนะ น้องๆฟังไว้นะคะ
ห้ามอยู่ใกล้พวกเสือนะ
ใช่ เอามาให้อีก
โอเค
ให้อีก
อ่ะ ให้อีกนิดนึง
ไปเลย
ปะ เราไปกรงต่อไปกัน
ไปเลย
โอ้โห กรงต่อไปเป็นหมีพี่โอ
ว้าว เราเจอหมีแพนด้าไปแล้ว อันนี้คือหมีอะไร
อันนี้พี่ปุ๊กเดาว่าน่าจะเป็นหมีกริซลี่หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือหมีสีน้ำตาลนี่แหละ
โอ้โหแต่มันตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย ตัวใหญ่มากแล้วเล็บก็ยาวด้วย
ใช่ ใช่ คล้ายๆหมีกริซลี่ หมีเนี่ยกินได้ทั้งสัตว์และพืชเลยพี่โย
อื
ใช่ แล้วก็อาหารของหมีเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลา
ม
มันชอบลงไปจับปลาที่ลำธารหรือน้ำตกล่ะ เวลาปลาว่ายมามันก็จะเอามือตะปบตบเลย
อืม ใช่ เขาบอกว่าเห็นหมีให้แกล้งตายจริงเปล่าพี่ปุ๊ก
โอ้ พี่ปุ๊กว่าน่าจะจริงนะ หมีมันฆ่าคนได้ด้วยนะ
<chuckles>
หมีอันตรายมากเลยทุกคน
เหรอ
ใช่
อืม
เออ มันก็
ดูสิเล็บมันยาวมากเลยอ่ะ
เพราะว่ามันก็กินเนื้อเหมือนกัน ดังนั้นมันก็จะฆ่าคนไปกินได้เหมือนกันนะ แต่ว่าพี่โยรู้ไหม
อืม
ตอนหน้าหนาวอ่ะ หมีมันจะจำศีลด้วยนะ มันจะเข้าถ้ำจำศีลเลย
เหรอจำศีลนี่คือหมายถึงว่ามันนอนอยู่เฉยๆใช่ไหมอ่ะพี่ปุ๊ก
ใช่แล้วมันก็จะไม่กินอะไรเลย เป็นเดือนเลยนะ
อ๋อ
ดังนั้นก่อนที่มันจะจำศีลนะ มันก็จะกินเยอะมากเลย เพราะว่าพอมันจำศีลแล้วมันก็จะไม่ได้กินอะไรเลย
อืม อืม
มันก็จะสะสมพลังงานไว้ก่อนที่มันจะจำศีลแหละ
เอาให้เยอะๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปจำศีลต่ออีกไปเลยไปดูอะไรกันต่อดี
ต่อไปเป็นเสือพี่โอ
ว้าวเสือเสือโคร่งหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วเสือโคร่ง
โอ้
อาหารก็เป็นเนื้อเหมือนกันเลย
กันเลยไปโยนไปเลย
อุ๊ย เนื้อตกพื้น
โยนไปเยอะๆโยนไปเยอะๆเลยเสือเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีชีวิตสันโดษนะพี่ปุ๊ก แล้วก็ส่วนใหญ่อะมันจะออกมาล่าเหยื่อในตอนกลางคืนแหละ
หรอ อ๋อ
แต่อยู่ที่สวนสัตว์อ่ะมันคงไม่ล่าเหยื่อแล้วแหละเพราะว่ามนุษย์หาให้มันกินอ่ะ
ใช่ นี่ไงพี่ปุ๊กให้ตลอดไม่หยุดเลยเนี่ย โอเค งั้นไปตัวต่อไปกันพี่โย
ไป
อันนี้ต้องเดินขึ้นบันไดนิดนึงนะ โห
อู้
พี่โยมีสิงโตด้วย
ถึงแล้ว ว้าวสิงโต
มันนอนกันอยู่เต็มเลย
พี่ปุ๊กสิงโตอ่ะมันเหมือนเสือไหมอ่ะเหมือนเสือมีผมเลยอ่ะใช่ไหมอ่ะ
สิงโตไม่เหมือนเสือนะ ส- สิงโตตัวมันจะไม่ลายๆ แต่ว่ามันจะมีแผงคอ
หรอ
แต่พี่โยรู้ไหมว่าสิงโตที่มีแผงคอเนี่ย คือสิงโตตัวผู้เท่านั้นนะ
หรอแล้วตัวเมียไม่มีใช่ไหมอ่ะ
ตัวเมียไม่มี ตัวเมียมันจะคล้ายๆกับเสือ เพียงแต่ว่ามันไม่มีลายเหมือนเสือ
อืม
ใช่ สิงโตเนี่ยมันกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร แล้วมันก็กินมนุษย์ได้ด้วยนะ
แสดงว่าในในคอกเนี้ยไม่มีตัวเมียเลยมีแต่ตัวผู้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
แล้วพี่โยรู้ไหม สิงโตนอน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันเลย
โหนอนเยอะมากเลยอ่ะสัตว์ที่ดุร้ายใช่ไหมพี่ปุ๊ก
ใช่ หมีเสือสิงโต ถ้าเห็นแล้วอย่าเข้าใกล้เลยนะ รีบหนีเลย
ใช่ เราต้องรีบหนีให้ไกลเลยเนาะ
ปะ แล้วงั้นเราไปสัตว์ตัวต่อไป พี่โยนำบ้าง พี่ปุ๊กเหนื่อยแล้ว
ตรงไปใช่ไหมอ่ะพี่ปุ๊ก
ตรงไปแล้วก็น่าจะเลี้ยวซ้ายนะ
โอเค
โอ้โห
ว้าวเห็นไหม
ตู
อะไรตัวใหญ่
ตูด <chuckles> ตูดใหญ่
ๆอู้ <laughs>
ตูดใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน
มันคือตัวอะไรอะพี่โย
มันคือคิงคองอุ้ย
โอ้ยมันคล้ายๆมนุษย์เลยนะ
เอากล้วยให้มัน
คิงคองชอบกินกล้วยเหรอ?
ใช่แล้วคิงคองอ่ะมันคือลิงยักษ์หน้าตาเหมือนพวกกอริลลาสองขาเดินได้ตรงเหมือนกับคนเลยนะมันเป็นสัตว์ที่กินพืชนะสามารถโตได้เต็มที่สูงสุดถึงสามเมตรเลยนะพี่ปุ๊ก
โอ้โฮ
ใหญ่กว่าตัวมนุษย์อย่างพวกเราเราอีกอ่ะ
โอเค ให้อาหารหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปให้ทางนู้นด้วย
โอ้ โอ๊ย มันชอบตีคอด้วย
<laughs> ดูสิ
เอ๊ย มันชอบตีอกมันชอบตีอก
<laughs> มันเดินมันเดินตลกมากเลยอ่ะเดินแอนแอนอ่ะ
มัน มันเหมือนนายแบบมากเลย เดินเหมือนนายแบบ
ในแบบ
พี่โยข้างหลังมีกวาง
มัน ว้าวกวางเหรอ
ใช่แล้ว
ไหนไปดูซิ
นี่ไง
โอ
ก้วางชอบกินหญ้าเหมือนกันเลย
ว้า
มันมากินกับมือเลยเนี่ย
ว เอาไปเลยเจ้ากวางน้อย
เอาไปเลย
เจ้ากวางน้อยมากินหญ้าเร็ว
กวางชอบกินหญ้านะพี่โย แล้วก็ชอบอยู่ด้วยกันเป็นฝูงด้วยแหละ
ว้าวมันเป็นเหยื่อของพวกสัตว์ดุร้ายใช่ไหม
ใช่แล้ว เป็นไงพี่โย
มาเอาอีกแล้ว
สนุกไหม
สนุกมากเลยสัตว์ทุกตัวน่ารักมากเลยอ่ะพี่ปุ๊ก
ชอบ เดี๋ยววันหลังพี่ปุ๊กจะพาพี่โยมาบ่อยๆนะ
เย้ดีใจจังเลย
ก่อนกลับเนี่ยมีร้านขายของที่ระลึกด้วยเราไปดูกันไหมพี่โย
ว้าวไปสิ
โอเค
ปะ นั่นใช่ไหมอ่ะพี่ปุ๊ก
ใช่ตรงนี้แหละ เออพี่โยพี่ปุ๊กอยากได้ตุ๊กตาตัวนี้สีชมพูเหมือนเสื้อพี่ปุ๊กเลย
ใส่ไปเลย
อุ้ยใส่ได้ด้วยเหรอ งั้นพี่ปุ๊กฝากตุ๊กตาอ้าว
หึ อ้าวทำไมพี่ปุ๊กเข้ามาอยู่ในตะกร้าของพี่โยล่ะเนี่ย
พี่ปุ๊กขี้เกียจเดินแล้วพี่โย
อ้าว
ปุ๊กเดินจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
อืม ปุ๊กกินนมไหม
กินเหรอ โอ๊ะโอ๊ะหยิบผิด
นี่มันอาหารสัตว์นะพี่ปุ๊ก
นี่ เดี๋ยวพี่ปุ๊กกินให้ดูนะ
อ่า
ดูนะ
โอ
โอ้
้
อร่อยมากเลยพี่โย
<laughs> พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กหิวใช่ไหมพี่ปุ๊กหิวใช่ไหม
ฮะ หิว
อือหืออ่า
เดี๋ยวพี่ปุ๊กกินให้ดูนะ เอา
งำงำงำ
ไม่ได้กินไม่ได้
โอเคเราซื้อของกันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลาน้องๆทุกคนที่ป้ายรถเมล์นี้กันดีกว่า
โอเคได้เลย
งั้นละลากันไปตรงนี้เลยไหม
ลากันไปตรงนี้เลยนะคะน้อง
เอาล่ะทุกคนเราจะต้องขอลากันก่อนที่ตรงนี้นะคะทุกคน
ๆบ๊ายบายนะคะ
เจอกันใหม่
ไปก่อนนะคะทุกคน
part หน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
ฝากติดตามช่องของพี่โยด้วยนะคะน้อง
ช่องพี่ปุ๊กด้วยจ้า
ๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย